ลงไปกินเลยนะฮะ ก็ตอนนี้มาเข้าหมายแล้วนะครับ พี่ลุงก็เปิดหมายอยู่นะครับผม
เปลี่ยนแล้ว เห็นแต่ยอดเจาะไว้รูคุณ รูข้างนั้นนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มา
อะไรอะ
พบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้ก็มากับพี่ลุงนะครับ
เปลี่ยนตลอด
ชวนกันมา ตก หลิวสปิ้วปลานิลนะครับแถวๆนวมินทร์นะครับผมก็ยัง เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกกัน ก็ อดทนความเสี้ยนไม่ไหวนะครับก็นัดกันมานะครับผม ก็จะเป็นหมายริมถนนนะครับ สภาพหมายนะครับก็จะเป็นปลานิลปลาชะโดเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็ตอนนี้มาถึงแล้วก็ ลงเบ็ดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ยังเงียบอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาตามตือกันท่านใดเข้ามาชมแล้วก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปครับผมก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผม ปลาก็ตอดอยู่เรื่อยๆนะครับผม แต่ยังไม่ใช่ตัวใหญ่นะเจอแต่ตัวเล็กๆนะฮะ
ไปเจอหอยเชอรี่บอกว่า
โอ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยโดนเว้ยโดน
โดนที่โดน
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ ปากมันได้อยู่
จับลงจับลงให้หน่อยพี่
เฮ้ยล็อกแปดมาเว้ย
ปลาเพิ่งกินแล้วครับผม นี่เปิดกล้องปุ๊บปลากินเลย
ไม่เปิดอยู่
ลอง
ปากที่หาย ตีออกไปข้างนอกอ่ะตรงที่มันงมเหยื่อข้างนอกแม่งน่าจะโดนในต้นนี้ วาง ไปดู
เดี๋ยวดูอาการทุ่นนะครับปลาที่นี่มากินทุ่นแบบ balance นะครับผม พี่ลุงมาอีกแล้วนะครับผมปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับผม
อ๋อ โอ้ย
หลุด
มันก้อนกระดูอะ
นั่นน่ะพาเดินแล้วน่ะไม่เอาดิเอาดินั่นน่ะ
อะไรวะ
เอาดิจมแล้วน่ะไม่ยกโอ้โหใจโคตรเย็นเลยอ่ะ
ตกไปดิ เอา
ไม่เอาไม่ใช่มือ
ตกไปก่อนกินข้าวอยู่
ไม่เอา ไม่รู้มือไม่ตก
ตกไปเถอะ
ไม่เอา ตัวทอยเหยื่อแล้วนะครับ ส่วนมากปลาตัวเล็กจะกิน ป่วนทุ่นอยู่นะฮะ ตัวใหญ่จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็ต้องคัดไซส์เอานะฮะ
การทุ่นดูการทุ่นก่อน ให้ดูการทุ่น ถอน <laughs> ถอนนะถอนหมด body
ถอนจนจะหมดหัวแล้ว
เอายัง การวัดติดใช่ไหม เดี๋ยวใกล้ไปเปล่า ติดลมด้วยโดนมันจะได้ เอา
เล็กกวนมากกว่า พอแดดเริ่มออกแล้วก็เริ่มมีตัวเข้ามานะฮะ
เห็นทุ่นไหมนะ
เห็นทุ่นไหมครับจะเหลือปลาอยู่นิดเดียว จะสังเกตได้นะครับว่าจะมีปลาตัวเล็กกวนเยอะนะครับผม ถอนทุ่นถอนถอน มาแล้วนะครับผม เป็นไงครับพี่ลุงไซส์สวยด้วยตัวนี้ ยอดครับผม ไซส์สวยไซส์สวย มาอีกแล้วนะครับพี่ลุง
ไปต้ม
มาอีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับ พอ ตกเล่นเพลินๆเอาไว้ทำแดดเดียวกินได้นะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ <laughs> ต้องเอาไว้เป็นเสบียงนะครับผม
ไปเลย ดูใหม่ ให้ดู ปลามาพอดี
ถอยแล้วนะครับ ลงไปกินเลยนะฮะ ปลาที่นี่จะค่อนข้างกินเร็วนะครับ ช่วงบ่าย
น่ะที่งมซุยอยู่นั่นน่ะไปนู่นแล้ว บักช่อน
มาอีกแล้วปลานิลน้อยครับ ปลาบินครับ
อายเขาตอนนี้เดี๋ยวไปเข้ากล้อง
ปลาบินจริงๆครับอันนี้ เห็นไหมครับ เห็นปลายทุ่นไหมครับ จมไปแล้วนะครับ ปลายทุ่น ถอนนะ วิ่งหายไปแล้วครับทุ่น มาแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ โชว์ปลาหน่อยครับผม ก็ไซส์พอได้กินนะครับ เล็กก็ปล่อยนะครับ ถ้าไซส์ดีก็เก็บไว้นะครับผม
ปลาอยู่มันดิ
ปลาน้อยครับ เราตกปลาน้อยครับ <laughs> ตัวเล็กครับปล่อยครับ อาการทุ่นไวดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เอาให้ลอยก่อน เอาเหยื่อออกไง
นี่ไงไม่มีแล้ว
เหยื่อ ฮะ
ไม่มีเหยื่อ
ถอยไปให้มันลอยก่อน ข้างนี้ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ไอ้ตัว เดี๋ยวมันกิน เดี๋ยวไม่เจอ เดี๋ยวมันเจอยังได้ หาอยู่ หาอยู่ กำลังหาอยู่
ถ้าทุ่นแบบจมรื้ออย่างแรงนะของพี่จมแล้วอ่ะ
โอ้ ไม่ต้องกลัว
จมแล้วของพี่อ่ะ นั่นน่ะ
แค่ดูของท่านเนอะ ของผมไม่ต้องสนใจหรอก
มาอีกแล้ว
ถ่ายปะล่ะ
มาอีกแล้วของพี่ลุงครับผม ตกวัดเอาวัดเอาเลยครับผม ก็วิ่งกันทุกง่ายอยู่นะ
ตีแช่แล้วก็นั่งเล่นไง
รอมันลากอย่างเดียว
รอมันล่างเดียว แต่ชิงหลิวมันชิงจังหวะไง
มาอีกแล้วครับ โอ้โห จะเอาให้โชว์กล้องใช่ไหมโหเกินเลยไปตัวนี้ แล้วก็โยนใส่
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ไม้หักใช่ไหม
อ่ะจมแล้วของพี่อ่ะ หายไปแล้วทุน
ใช่ ไอ้นี่น้ำมันลึก
ทำไมผมโยนไปตรงนั้นมันไม่กินบ้างวะ
น้ำมันลึก
มีไซส์มีไซส์อ้วนปักเลยตัวนี้ ทำไมเราโยนไปตรงนั้นบ้างดิทำไมเราไม่โดนบ้างวะ
ปล่อยไป ไม้ตายมันสู้ไม่ได้หรอก จำช้า ตกไหน ปลาอยู่เยอะ กินปะล่ะ ฮะ กินปะล่ะ แน่แน่เริ่มเก่งแล้วเราอะนี่ <laughs> มีไซ
แม่งนอกเกมด้วย
มีไซ
อย่าเพิ่งเอาลง
อะไรไปปล่อย
เล็กไปเหรอ
ให้เขา ไปอัพไซด์ก่อน แล้ว ตอนกลับเราก็ถมไว้ก้อนนึง ก็บอกให้เอาหลิวออกมาโอ้ เอาหลิวมาก็ไม่เอาหลิวตก กำลังมันเลยเนี่ยเสีย feel หมดเลย นี่เดี๋ยวสับนี้ให้ดูอีกที ให้หายข้องใจ ยังข้องใจอยู่ป่ะ
เนี่ยถ้าปลามันกินจะล่าเงี้ยเนี่ย
เอาดิ
<laughs> ปั่น
เอาแล้วหาเรื่องแล้วปานของผมอ่ะ โอ้
เอาคันมาสิ
เดี๋ยวดิ เฮ้ยอย่าให้มันพันอย่าให้มันพัน
ก็นี่ไงจับปลาอยู่เอา อ่ะยกนั่นน่ะยกเลยยกเลย ปั่นนะครับ
โอ้นี่ พุ่งพุ่งปล่อยแล้ว
มันพาเดินแล้ว
ไม่เห็นยากเลย โธ่ นั่นก็เหยื่อแต่หน้าดินแล้วไง เหยื่อถึงหน้าดินเท่ากัน แต่ว่าแค่ทุ่นมันโผล่สูงเฉย
ตัวเล็กนะครับ ใช่เดือนใช่เดือน มาหยิบเลย
ต้องเตี้ย
รอมันกระแทกหน่อย
ปล่อยให้จะปล่อยขายบอกว่า ยังอยู่ แล้ว พอได้แก้เหงา
มาเรื่อยๆนะครับผม
พอได้แก้เหงาไหม
ติดปากบนด้วยนะเนี่ย ตัวเล็กนะครับปล่อย ก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับแด
ถ่ายอะไรกันจะเก็บเบ็ดแล้ว
ดเปรี้ยงเลยนะครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้ตกได้เยอะกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวเล็กเราก็ปล่อยกันไปนะครับ ก็เอาเฉพาะไซส์ที่พอกินได้นะครับผม ก็ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ นี่เป็นผลงานนะครับปลานิลแกบนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ได้หลายตัวนะครับผม ไซส์เล็กก็ปล่อยไปเยอะนะครับ เอาไซส์ที่พอกินได้นะครับ ก็ผมได้ไม่กี่ตัวนะครับ ได้ไซส์ตัวเดียวตัวเล็ก ๆ ที่เหลือปล่อยหมดนะครับ ที่เหลือก็เป็นของ น้าลุงนะครับผม น้าลุงนี่ครับ ผลงาน แกนั่งเฝ้า นี่นะครับผม ก็ไซส์ใช้ได้ครับผม ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เป็นคลิปตกปลา ตกสปิ้วตกหลิวชิวๆนะครับสำหรับวันหยุดนี้นะครับผมก็ นะท่านใดเข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เผื่อไปตกปลาที่ไหนก็เอาไว้ชม เพลินๆได้นะครับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ